Fun, fun, fun with phonics. In the alphabet fun มาสนุกด้วยกันนะ The alphabet fun. สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในรายการ The Alphabet's Fun ออกัสสงสัยมาก ๆ เลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะได้สนุกกับเสียงของตัวอักษรอะไร
It.
เสียงอะไรน่ะ
It, it, it.
เพื่อนๆได้ยินกันไหมคะ
It, it, it.
หรือว่าจะเป็นเสียงของตัวอักษรในวันนี้ สงสัยจังเลยค่ะ งั้นพวกเราไปหาคำตอบด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
E.
D.
E.
D.
Id.
Id.
It, it, it. It, it, it.
What a peaceful day.
It, it, it.
Ooh, ooh, ooh. Ooh, E, Q,
Id.
Id. Liquid.
Liquid.
Ooh, ooh, ooh. Oh my God! Liquid can't hurt it.
It.
It. Ooh, ooh. S, O, U.
Id.
It.
Solid.
Solid. Wow! They turn it into solid.
It. It.
It. K, A, A, S, it.
Id. Acid.
Acid. The acid can't burn it.
It. It.
It. U, U, K, K, U. It.
Id. Cupid.
Cupid. The Cupid is shooting his arrow.
อ๋อ เสียง id ที่เราได้ยินกันนั่นก็คือเสียงของตัว I และตัว D รวมกันนี่เองค่ะ id ตัวอักษร id เป็นฮีโร่ที่ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่กำลังออกอาละวาดโดยใช้วิธีต่างๆ สุดท้ายก็ชนะด้วยความรักค่ะ ตัวอักษรและสัตว์ประหลาดกลายเป็นเพื่อนกันเลย ว่าแต่เพื่อนๆจำคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย id กันได้ไหมคะ เราไปทบทวนด้วยกันเลยค่ะ ร้องตามออกัสเลยนะคะ One, two, three, let's go. Equid, it liquid.
Equal liquid.
Liquid, it liquid.
Equal it liquid.
Liquid ของเหลว
Liquid ของเหลว
Solid, it's solid.
All is solid.
Solid, it's solid.
All is solid.
Solid ของแข็ง
Solid ของแข็ง
Acid, acid.
Acid acid.
Acid, acid.
Acid acid.
Acid กรด
Acid กรด
เก่งมาก ๆ เลยค่ะ K U P it Cupid.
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 Cupid กามเทพ
Cupid กามเทพ
Well done ออกเสียงกันได้เก่งมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เพิ่มอีกตั้ง 4 คำเลยนะคะ เอ๊ะ เงาอะไรน่ะ อ๋อ ได้เวลาของ Phonics Game เกมจาก The Alphabet's Fun แล้วค่ะ มาทดสอบทักษะในการฟังของพวกเรากันเลยดีกว่า ตัว id มารอแล้ว ต้องเติมตัวอักษรอะไรข้างหน้านะ ฟังกันให้ดีๆนะคะ
Cupid.
โอ้โห มีหลายตัวมากๆเลยค่ะ ออกัสฟังไม่ทันเลย หรือว่าจะเป็นตัว S กับตัว O นะ อ้าว ไม่ใช่คำว่า solid ค่ะ เพื่อนๆ ช่วยออกัสฟังกันหน่อยนะคะ
Cupid.
อ๋อ เป็นเสียงของตัว C และตัว U กับตัว P นี่เอง ใช่หรือเปล่านะ เย้ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือคำว่า Cupid ที่แปลว่ากามเทพนั่นเองค่ะ เก่งมาก ๆ เลย วันนี้เราก็ผ่าน Phonics Game กันไปแล้ว ได้เวลาที่พวกเราจะไปสนุกกับ Phonics Fun แล้วค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง
Phonics Fun! Hi, my name is Dream. Hi, my name is ไข่มุก
วันนี้ออกัสจะสร้างตัว A D id
Today I'm gonna make the letter A and C. S. Today I'm gonna make the letter S, O, and L. S, R, L.
Are you ready?
Yes!
Let's
Let's make letters!
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่พวกเราจะสร้างตัวอักษรแล้วค่ะ อุปกรณ์ก็มี paper marker and pencil
Color and scissors. Tape and chopsticks.
ขั้นตอนแรกเราจะวาดตัวอักษรของเราลงบนในกระดาษค่ะ ต่อไปเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิก เราจะระบายสีตัวอักษรของเรากัน ต่อไปเราจะตัดตัวอักษรของเรา เวลาใช้กรรไกรต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ ต่อไปเราจะติดตะเกียบเข้ากับตัวอักษรของเรา And there you have it. โอ้โห ทำไมตัว A กับตัว C ของน้อง Dream ถึงเป็นสีเขียวแบบนั้นล่ะคะ
มาจากคำว่า axis แปลว่ากดค่ะ พี่ออกัสอย่าไปแตะเชียวนะ มันอันตราย
แล้วตัวอักษรของไข่มุกเป็นอะไรคะเนี่ย
ตัว S ของไข่มุกเป็นเหล็ก ส่วนตัว O กับตัว L เป็นอิฐค่ะ ที่มาจากคำว่า solid
ที่แปลว่าของแข็งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลองต่อยสิ โอ้โห เจ็บจริง ๆ ด้วยค่ะ ตอนนี้ตัวอักษรของเราก็พร้อมแล้วค่ะ ได้เวลาที่พวกเราจะไปเชิญตัวอักษรแล้ว Let's make
Let's make words!
words!
I've got A and C. A says A. C says S.
I've got this. Id, E, D, id. Let's say together. You said
S.
I said id.
S.
Id.
Acid.
Acid. Amazing. ไข่มุก it's your turn.
I've got S, O, and L. S says S, O says O, L says L.
I've got this. Id, E, D, id. Let's say together. You said
S, O, L.
I said id.
S, O, L.
Id. Solid. เก่งมาก ๆ เลยค่ะ สนุกกันไหมคะ กับการผสมเสียงสร้างคำกันในวันนี้
สนุกค่ะ
แล้วมาสนุกด้วยกันใหม่ในรายการ The Alphabet's Fun มาติดตามชมกันนะคะ ว่าครั้งหน้าเราจะได้สนุกกับเสียงของตัวอักษรอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
A Z A R O
B said B
C said K S D said.